กระโดด กระโดดง่ายมากนะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห มีอย่างนี้ได้เหรอ อือหือเกือบตก อือหือ เริ่มหัวร้อนขึ้นมาละ
เออมันมีบล็อกนี่หว่า
พยายามต่อ
ก็ไม่ได้จะต่อนี่
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเอ้ย ปึ๊บเอ้ย
เราก็ตัวดิ
จะถึงแล้วเนี่ย
ไอ้ เกือบตก
ก็จะเล่นทำไมวะเนี่ย
แค่เนี้ย รอประตูไอ้
อ่ะตรงนี้นะฮะ เราจะถ่ายทำชีวิตคุณมอสกันนะ
เอาเฮ้ย
ตอนนี้เราเขาก็กำลังมานะฮะ ตอนนี้อาจจะใส่อินโทรทุกคลิปใช่เปล่า
ไอ้เหี้ย
เอื้อ
เก็บบล็อกต่อดิครับ เฮ้ย ตีอย่างเนี้ย จะได้บล็อกต่อขึ้น
มาต้อง ไปเริ่มใหม่เลย
บล็อกบล็อก มันขอต่อแล้วกัน ชึบชึบ ชึบ จะต่อเหี้ย
ตอนนี้คือโบนัสนะฮะ
ไม่เชื่อเอ้ย
ทำให้ต่อได้นะฮะ เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าไม่ได้อีก นู่น
โอ้โหโคตรใจ เยอะ เล่นมาเพื่ออะไรวะ แค่เนี้ย โอ้ย
เย้ เอื้อ ลา
And I